สวัสดีครับ FC น้ำหมักสูตร 2 อาจารย์ต้นนะ ก็ดินหมักอาจารย์ต้นนะครับ วันนี้มารีวิวการทาดินหมักนะฮะ เมื่อวานเพิ่งไปขายไปนะครับ แล้วก็ฝนถล่มนะครับ ประมาณ 800 ต้นมั้งสวนนี้ 700-800 ต้น กรีดจริงๆ ก็ 700 นี่แหละ 600-700 ต้น ได้อยู่ 500 กว่าโลนะฮะ 500-600 โล ได้เยอะฮะ ปีนี้ก็น่าจะเป็นสวนที่เยอะพอสมควรนะครับ จากยางที่หน้าตายนะครับ ดูสภาพทรุดโทรมนะครับ ดู วันนี้มารีวิวการทานะฮะ ทาดินหมักนะครับ ง่ายๆ ครับ รวดเร็วครับ หนึ่งถุงก็ผสมน้ำได้เยอะอยู่นะฮะ ในถังเนี่ย เยอะครับ 2-3 ลิตรนะฮะ ถุงหนึ่งผสม นี่นะฮะ ง่ายๆ นะครับ ทำแป๊บเดียวเร็วกว่ากรีดอีกครับ สูสีกับการพ่นนั่นแหละ ความเร็วนะ แต่ไม่หนักเท่าพ่นนะครับ แต่พ่นเนี่ยสำหรับยางที่มันหน้าตายทรุดโทรมนะครับ อันนี้ก็คือเพิ่มผลผลิตนะฮะ นี่นะ ให้ดูยางผมด้วยนะ มันทรุดโทรมมากเลยครับ การผสมก็หนึ่งถุงต่อน้ำ 2 ลิตร 3 ลิตร อย่าให้เกิน 3 ลิตรนะครับ 2 ถึง 3 ลิตรนั่นแหละ เนี่ย ถ้าประมาณเนี้ย แปรง 3 นิ้ว เพิ่งไปขายเมื่อวานนี้นะครับ เนี่ยฝนตกก็กรีดบางทีมันก็อาบเองครับ กรีดไปมันก็อาบหน้านะครับ มันหน้าฝนลำบากนิดนึงนะครับ ในการกรีด แต่หลังจากเดือนนี้ไปนี่แหละครับ กันยานี่แหละ พรุ่งนี้นะ เริ่มกันยา รับประกันได้เลย สวนนี้จะสุดยอด เดี๋ยวจะมารีวิวบ่อยนะครับ จะเริ่มได้กรีดแล้วล่ะครับ ยาง 600-700 ต้น
ตำหลังเลย
ฮะ
มันออกตำหลังเลย
เออ เพิ่งมาออก
หมดแล้ว เขากรีดไปแล้วเลย
เออ
ตำหลัง
<laughs> มันก็เลยอาบไปผม มันก็สุมผมเนาะ
เพราะว่าเวลานี้มันแห้ง มันห้ามนี่รถ
ความชุ่มชื้นผมอะนะ มันเป็นเปลือก เปลือกบางด้วยเนาะ มันเป็นเปลือกที่มันซ้ำเปลือกแล้วนะ มันไม่มีหรอกปกตินะ สวนนี่นะครับ มีแต่สภาพต้นยางนะ ให้ดูต้นยางด้วย ทำไมมันถึงยังกรีดได้นะครับ ใครที่ท้อถอยกับยางที่ไม่ออกนะครับ มาดูคลิปผมบ่อยๆ นะครับ ยางที่จะโค่นแล้ว ยิ่งต้นใหญ่ๆ เนี่ย ถ้ารักษายางหน้าตายหายแล้วนะ ผมรับประกันเลยนะครับ มันจะกลับมาได้ดีมากครับ
โอ้โหไปเลย ในจูดจะถือว่าจูดมัน
เนี่ยดินหมักสีดินหมักฮะ
เตียน
โอ้แตนลาม เนี่ยให้ดูแตน นี่นะครับ แตน ถ้าเป็นตัวต่อนะเขามาเอาแล้ว แตนเนี่ยผมโดนบ่อย เหมือนมดกัด จริงนะเหมือนมดไอ้ดำๆกัดนะเจ็บอยู่นิดนึง ไม่ถึงกับทรมานเหมือนคนอื่นเขานะบางคนแพ้เนี่ยเข้าโรงพยาบาลไปเลยเนาะ โอ้ สะบัดปุ๊บเลยนะ นี่แหละครับง่ายๆไวมาก ไวก็กรีดครับเนี่ย พอดีว่าบางทีเราก็ไม่ได้มีเวลามารีวิวนะครับให้ FC ดูวันนี้ก็ได้มา รีวิวเลยแล้วก็ทาจริงด้วย ทาทุก15 ถึง 20 วันนะครับเอาสะดวกนะครับ มันก็ไม่ได้เปลืองอะไรเลย อันนี้น่าจะเติมน้ำ2 ลิตรมั้งถึงว่าไม่รู้2 ถึง 3 ลิตรนะครับถุงหนึ่ง เชื้อราไม่มีแน่นอนครับ ใช้ดินหมักอาจารย์ต้นเนี่ย เชื้อราไม่เข้าอ่ะ เดี๋ยวกรีดแผล แบบบางครับหมายถึงว่าเนื้อมันเพิ่งสร้างนะ เชื้อราไม่เข้าน้ำยางมันจะไปไหนล่ะเดี๋ยวมันก็ออกมา ดูสภาพต้นยางไปด้วยกันครับ เนี่ยฮะเป็นยางสอยแล้วยางสอยคือยางจะโค่นนะ พูดภาษานั่นแหละ แต่ว่ามันกลับมา ได้ดีกว่าเดิมด้วยนะเดี๋ยว จะรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ ถ้าฝนไม่ตก ส่วนนี้นี่ถือว่าดีมาก เนี่ยทาอย่างเงี้ย แต่ดูสภาพต้นนะครับ ว่าทำไมมันยัง รักษาหายนะครับ ให้ภาพมันบรรยายครับต้นมันบรรยาย ตอนนี้ต้นอวบอันใหญ่มากแล้วนะครับ ให้ดูไปเลยง่ายๆเลย ไวครับ สายเพิ่มผลผลิต ต้องดินหมักเลยนะครับ ขายดีมาก นะฮะ แล้วก็ เราทาแล้วมันจะเคลือบอยู่งั้น นานนะครับ ฝนชะล้างต้องใช้ 2-3 ฝนนะมันถึงจะชะล้างออก 2-3 ครั้งนั่นแหละฮะ ไม่ใช่ออกง่ายๆนะมันติดทนนะตัวเนี้ย ดินโคลนตัวนี้ติดทนนานมากนะฮะ ถ้ามันติดทนมันก็ง่ายครับ เวลาเรามาพ่นน้ำหมักใช่ไหมครับ มันก็จะซึมเข้าไป มีความชื้นจากน้ำหมัก แล้วก็ซึมเข้าไปโคลนตัวนี้นะ ฟิล์มตัวเนี้ย เวลาเราพ่นน้ำหมัก ก็จะดูดซึมเข้าไปได้ง่ายครับ ดีสุดๆ ส่วนนี้ยังไม่ได้เอามาแขวนเลยนะ ยังไม่ได้กรีดหลายต้นนะครับ จริงๆ มีน้ำยางหมดทุกต้นแหละ ไม่มีลวด ไม่มีกระโปะ ปีนี้ก็จัดเต็มเลยนะช่างศิลป์ กรีดห้อยๆ ไว้หน่อย นะฮะ ให้ดูรีวิวง่ายๆ นะครับ เร็ว เร็วมากครับ ไม่ได้ยากอะไร โอ้ สภาพเป็นตะกรีดได้สบายแต่ต้นนี้นะ เนาะ อ้วนหมดแล้ว แตกหมดแล้ว กรีดได้น้ำยางเยอะด้วยนะอย่างเงี้ย แต่เรายังไม่ได้เอามากรีดนะครับ หลายต้น เอาจริงๆ ก็แปลงนี้ 800 ต้นเนี่ย กรีดจริงๆ น่าจะสัก 600 มั้ง ไม่ได้เอามาแขวนเฉยๆ นะครับ เวลาจะกรีดเรายังไม่มีเลย ปีนี้แหละจะได้กรีดเยอะอยู่ หาลวดหาถ้วยมาเสริมใส่ โอ้ย ฝนตกมันอาบเนาะ ดูนะ ฝนตกมันอาบนะ ดูสภาพต้นยางแล้วกันครับ มีน้ำยางได้ยังไง ดูดิ ยอดไหม ถ้าฝนไม่ตกอาทิตย์หน้าจะมารีวิวให้ดูอีก มารีวิวกรีดนะ ผลผลิต ขอบคุณครับ FC สวัสดีครับ